หลายคนไม่รู้ซุปตาคนนี้ไม่เคยมีผู้จัดการรับงานเองตั้งแต่อายุสิบห้าโลดแล่นเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันอายุสี่สิบสองปีแล้ว สำหรับนางเอกสาวสวยเจนี่อันพาดนะป้อมเพชรหรือเจนี่เทียนโพสุวรรณและตอนนี้กลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่ความสวยความฮอตไม่เคยถดถอยลงไปเลยล่าสุดเจนี่ได้มาเปิดใจเล่าในรายการ Woody เอฟ เอ็ม Special ว่าเข้าวงการตั้งแต่อายุสิบห้าปีไม่เคยมีผู้จัดการข้างกายเลยไปกองถ่ายก็หิ้วรองเท้าเสื้อผ้าเองตลอด ซึ่งเจนี่บอกว่าชอบที่จะทำเองมากกว่าเป็นคนตื่นตัวตลอดและรู้สึกว่าไม่มีใครทำอะไรถูกใจได้ เวลาไปกองละครบางเรื่องก็ซื้อเสื้อผ้าให้ใหม่หมดเลยเพราะอินในบทบาทก็จะซื้อชุดใหม่ทั้งเรื่อง อยากให้ผู้ชมทางบ้านดูแล้วว่าเป็นตัวเราในเรื่องนั้นจริงๆซึ่งเวลาไปออกกองก็ไม่เคยมีผู้ช่วยเลย โดยได้คุณแม่เป็นผู้ช่วยติดต่องานให้มาตลอดแต่ท้ายที่สุดตนก็เป็นผู้ตัดสินใจรับงานเองทั้งหมด แม้แต่งานพรีเซนเตอร์ตนก็เป็นคนคิดเองทั้งหมดว่ารับเท่าไหร่ เจนเป็นแนวทำทุกอย่างด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็กพอโตขึ้นก็พยายามแล้วแต่ไม่มีใครอยู่กับเจนได้ แม้แต่มิกไม่มีใครทำได้เร็วทำได้ทันใจหรือคิดเหมือนที่เจนคิด